สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ SPICYDOG's TechTalks นะครับ กลับมาพบกับพวกเรา3คนเหมือนเดิม เมื่อวานเราคุยเรื่อง GPS ไปกันเนอะแล้วก็มี ประเด็นขึ้นมาว่า เอ๊ะ Atomic Clock มันทำงานยังไง เราก็เลยมา โยกมันมาเป็นอีกหัวข้อหนึ่ง เพราะว่า Atomic Clock นี้เพียงพอสำหรับการจะ เล่าเป็นหัวข้ออีกหัวข้อหนึ่งเลยนะครับ ก็มาเล่ากันวันนี้นั่นเองนะครับ ทีนี้อยากจะถามน้องๆก่อนว่า เวลาคืออะไรครับ
เวลาคือ
ยากจังเลย
ปริมาณหนึ่งครับ ที่มีค่าเพิ่มขึ้นอย่างเดียว
เมลเวลาคืออะไร
ตอบเหมือนนิวเลย
โอเคครับ
ลอกคำตอบ
เคยได้ยินอันนี้มาครับว่าเวลามันไหลจาก เขาเรียกว่าอะไรมันจะมีสองฝั่งอะครับมันจะไหลจากไหนไปไหน เขาบอกว่ามันไหลจาก อะไรนะสิ่งที่มีความเสถียรนะครับไปสู่สิ่งที่มีความยุ่งเหยิง
นั่นคือ entropy ป่ะ
ก็ประมาณนั้นครับคือยิ่งเวลาไหลไปเนี่ยหมายความว่า entropy จะเยอะขึ้นประมาณนั้นครับ
โอเคครับ ก็ ก็ได้ครับ แล้วการวัดเวลาวัดด้วยวิธีการไหนครับ
วัดเวลา ก็ ต้องใช้นาฬิกา
แล้วนาฬิกาทำงานยังไง
ก็เข้าใจว่าก็ต้องมีอะไรบางอย่างครับที่ใช้นับ ที่มันเป็นอะไรที่มันมีความถี่อะครับแล้วก็ใช้นับไปว่าพอถึงความถี่เท่านี้ก็ให้มันเพิ่ม1 วินาทีอะไรอย่างเงี้ย
Exactly ครับ มาเข้าหัวข้อของเรากัน ก็ นาฬิกา เวลานะครับ เวลานับยังไง เวลาเนี่ยมันคือการนับสิ่งที่เรียกว่า เอาจริงๆแล้วมันคือการนับสิ่งที่เรียกว่าติ๊กเนอะ ถามว่าเวลาคืออะไร นี้ ตอบยากเนอะ เวลาคืออะไร เพราะว่ามัน fundamental เกิน แต่ว่าถ้าเกิดเรา จะนับว่า เราจะนับเวลายังไง เราจะวัดเวลายังไง วิธีการวัดเวลาก็คือเราต้องหา สิ่งของอะไรบางอย่างนะครับ ที่มัน ทำการติ๊ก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 เนี่ยอย่าง คงที่นะครับ แล้วก็พอมันติ๊ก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 อย่างคงที่แล้วเนี่ย แต่ละติ๊กนั่นน่ะ ก็คือเราก็สับเป็นหน่วยที่เราต้องการนะครับ ซึ่ง ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าวินาทีนี้เกิดขึ้นมาได้ไงนะครับ แต่ว่ามันเกิดขึ้นมาแล้วเนอะ อย่างไรก็ดีนะครับ ถ้าถามว่าเราจะวัดเวลายังไง เราต้องหาอุปกรณ์ถูกปะ ซึ่งถ้าเกิดย้อนไปยุคโบราณโบราณเนี่ยนาฬิกายุคแรกๆก็เป็น pendulum ถูกไหมครับ เขาเรียกว่า grandfather clock เนอะ บ้านใครมีบ้างไอ้นาฬิกาตู้ๆที่มันแกว่งๆ pendulum อ่ะ
ไม่มีนะครับ
หายากแหละ
ผมมี
อ๋อเมลยังมีอ่ะ อืม
เสียงชอบดังทุกๆ1 ชั่วโมง
อืม
โคตรหลอนนะกลางคืนนะ
<laughs> แล้วต้องคอยไปดึงโซ่ไหม
ต้องคอยบิดเวลามันจะไม่ค่อยตรงอะแบบผ่านไปสักพัก
อืม อืมแล้วมัน แล้วมันทำงานได้ยังไง ทำยังไง pendulum มันถึงได้หมุนอยู่ตลอด
ไม่รู้อะมีฟันเฟืองมั้ง
ต้องใส่ไฟเข้าไปปะ
ไฟเหรอไม่ต้องนะ มันใส่ไฟด้วยเหรอของผมไม่ใส่นะ
เหรอ ก็คือมันเป็นนาฬิกาที่ไม่ต้องไปทำอะไรกับมันแล้วมันก็เดินได้อยู่ตลอดอะเหรอ
เออนาฬิกาลูกตุ้มเนี่ยเขาเรียกใช่ไหม
ฟัง ฟังดูไม่ make sense ไหม <laughs> พลังไม่งั้นมันก็เป็นเขาเรียกอะไรนะ ที่ผลิตพลังงานที่ไม่มีขีดจำกัดหรือว่าถ้าไม่ต้องไปทำอะไรกับมันแล้วมันเดินได้อยู่ตลอดอ่ะ
ก็มันก็เป็นเพนดูลัมแบบไปเรื่อยๆอะไม่รู้ดิ แล้วสักพักแบบ ถ้ามันแบบว่าถ้ามันแบบช้าลงมันต้องไปคอยปรับอะ
คืองี้หลักการทำงานจริงๆของมันเป็นงี้ครับคือ เพนดูลัมอะความเป็นจริงอะมันเหวี่ยงของมันไปเนอะ แล้วกลไกของมันก็คือเวลาเพนดูลัมมันเหวี่ยงเนี่ยมันก็จะนับรอบของเพนดูลัมใช่ปะนับเป็น1วินาทีอะไรประมาณนี้ใช่ปะครับ แต่ทีเนี้ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือทำยังไงให้เพนดูลัมมันหมุนเหวี่ยงอยู่ได้ตลอดความเป็นจริงแล้วยังมีตุ้มอยู่อีกนะครับ ไม่แน่ใจว่าของมิวเป็นยังไงนะแต่ถ้าเกิดเป็น นาฬิกาตุ้มแบบ ระดับโบราณเลยอ่ะมันจะมีเป็นตุ้มแล้วก็มี เป็นเหมือนโซ่ดึงเอาไว้อะครับ แล้วก็เวลามันเดินไปสักพักหนึ่งเนี่ยตุ้มมันจะค่อยๆตกลงมาตกลงมาเรื่อยๆนะครับ ไอ้ทุกๆครั้งที่มันตกลงมาเนี่ยมันก็จะเป็นพลังงานเอาไปเหวี่ยงแพนดูลัมเพิ่ม เพราะฉะนั้นเนี่ยนาฬิกาแบบตุ้มเนี่ยก็คือมันจะต้องไปคอยดึงโซ่สาวโซ่กลับขึ้นไปเพื่อให้มันมีแรงเพิ่มขึ้นมา นี้พอเก็ตหลักการไหม ส่วนของเมลเป็นนาฬิกาที่ไม่ต้องทำอะไรก็มหัศจรรย์นะครับแต่พี่คิดว่าไอ้การที่ไปหมุนหมุนอะไรมันอ่ะก็ไม่แน่กลไกของการ กลไกของการอะไรนะ ทำให้ตุ้มมันกลับมามีแรงเนี่ยก็คือการไปหมุนหมุนมันก็คือการไปชาร์จพลังมันนั่นเอง อันนี้
มันจะมีรูอยู่อ่ะ
ไม่ชัวร์ ใช่
ให้ไปแบบไปไขอ่ะ
อืม อืมอืมไม่แน่ข้างในมันอาจจะเป็นสปริงเนอะ แล้วก็พอไขเข้าไปแล้วก็มันก็ทำให้สปริงมันรัดตัวแล้วก็มันก็ค่อยๆคลายตัวไป นะครับ อืม
คือ pendulum อะครับตามหลักฟิสิกส์ถ้ามันเป็น ideal อะคือมันไม่มีแรงเสียดทานเลยมันก็จะหมุนไปตลอดกาลนะครับ
ครับ
เพราะว่าถ้าใช้แค่ลานแค่ไข่อะก็น่าจะพอให้มันเดินแบบนานมากแล้ว
อืม ครับ แต่ประเด็นก็คือเราไม่ได้ไม่มีแรงเสียดทานไง อืม
ใช่ใช่
ครับอืม โอเคอันนั้นก็คือแพนดูลัมนะครับ แล้วทีนี้เคยรู้ไหมนาฬิกาข้อมือของเราทำงานยังไง
เคยเห็นมันมีเฟืองครับ
เออเฟืองอะรู้แล้วว่ามันมีเฟืองแต่ว่า ไอ้ตัวกลไกที่
มันมีตัวดีดปะ
ตัวดีดยังไง
ไม่ไม่รู้รู้สึกว่ามันแบบ มันเหมือนแบบเวลาเฟืองหมุนมันจะต้องมีการแบบดีดตัวอะไรอย่างเงี้ย
แล้วเฟืองหมุนได้ไง
เฟืองหมุนได้ไงอยู่
เออ
ก็น่าจะใช้หลักการเดียวกับเพนดูลัมไหม
อืม อืม
อาจจะต้องมีแบบว่า ยังไงอะสิ่งที่ทำให้มันแบบเหวี่ยงกลับไปได้เหวี่ยงเอ้ยหมุนไปได้เรื่อยๆอะ
แล้วเฟืองมันจะรู้ได้ไงว่ามันต้องหมุนด้วยความเร็วเท่านี้
มัน ว่ามันต้องมีซอสบางอย่างครับแล้วเราก็ใช้เฟืองทดเอาให้มันครบ1 วินาที
อืม
ก็เข็มถึงจะเดินนะครับ
exactly แล้วซอสนั่นคืออะไรเคยรู้ไหม
เคยได้ยินว่าเป็นแร่บางอย่าง
อ๋อเกือบถูกเกือบถูกแล้ว
จะบอกว่ามันคือชื่อนาฬิกาแบรนด์ควอตอะไรเงี้ย
เขา
อ๋อ
<laughs> ถูก
ใช่ใช่แร่ควอตซ์
ถูกต้องครับ อืม ก็คือ มันคือแร่ควอตซ์นั่นเองนะครับเขาเรียกว่า quartz clock เนอะ ควอตซ์ก็คือไอ้ แร่ควอตซ์รู้จักควอตซ์กันเนอะคงไม่ต้องอธิบาย อืม ทีเนี้ยสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับก็คือ มันจริงๆมันจะมีสองแบบด้วยนะครับ แต่โดยหลักการแล้วก็คือ ควอตซ์เนี่ย เขาเรียกว่า quartz clock คือ เวลาเคย ไม่แน่ใจว่าเคยได้ยินเอฟเฟกต์ที่เขาเรียกว่า Piezoelectric effect ไหม ไม่เคยไม่น่าจะมีใครเคย
ไม่เคย
<laughs> ไอ้ piezoelectric effect เนี่ยคือว่า สมมุติว่าถ้าเกิดเรา เอา ขั้วไฟฟ้านะครับไปจับไว้ที่วัตถุอันหนึ่ง แล้วก็ต่อตัวรับกระแสไฟฟ้า แล้วเราทำการกระทบวัตถุอันนั้นน่ะ มันจะเกิดกระแสไฟเกิดขึ้น พอเข้าใจปะ
ก็คือเหมือน เราต่อเข้ากับกระแสไฟฟ้าแล้วก็
อืม
คือต่อเหมือนต่อขั้วลบค้างไว้อย่างเงี้ยครับแล้วก็ขั้วบวกไปออก
อืม
แล้วพอเคาะมันก็จะไฟไหล
ใช่
เหมือนไดโอด
ใช่ใช่
แต่ว่าต้องใช้แรงเคาะเอา
ใช่ เคยรู้ใช่ไหมเรื่องนี้
ไม่เคยครับเดาไปกิน
อืม โอเค <laughs> เดาได้แม่นโอเคเป็นอย่างนั้นเลยนะครับ สรุปก็คือวัตถุใดๆเนี่ยถ้าเกิดเราไปต่อขั้วบวกขั้วลบเอาไว้เนี่ยเราผ่านตัวรับไฟฟ้าอะไรตัว detector อะไรบางอย่างแล้วเราก็เคาะไอ้วัตถุนั้นให้มันเกิดการสั่นขึ้นน่ะมันจะปล่อยกระแสไฟฟ้าออกมานะครับ แล้วในทางกลับกันก็คือถ้าเกิดเราปล่อยกระแสไฟฟ้าเข้าไปในวัตถุนั้นน่ะ วัตถุนั้นก็เกิดการสั่นเหมือนกัน พอเข้าใจ concept นี้เนอะ
ครับ
ทีเนี้ยคำถามก็คือนาฬิกามันทำงานยังไง สิ่งที่นาฬิกามันทำงานนะครับมันก็คือมันก็มี จริงๆมันไม่ได้เป็นแร่ควอตซ์นะที่มันใช้อ่ะมันจะเป็นเหมือนเขาเรียกว่า มันเป็นเขาเรียกอะไรซ่อมสั่นอ่ะเคยรู้จักซ่อมสั่นไหมครับ
โอเคครับเรียนในวิชาเกี่ยวกับคลื่น
ที่ ใช่ที่ไปเคาะแล้วที่ดังงืดนะ
ใช่จะมีสองแง่ง
แล้ว ใช่ใช่นั่นแหละบางทีคนเขาไปสั่นแล้วก็ไป แตะหูแม่งโคตรเจ็บ เออ นั่นแหละก็ ข้างในนาฬิกาเนี่ยถ้าเกิดลองไปแคะดูนะครับมันจะมีกระบอกอยู่อันนึง เป็นทรงกระบอกอันเล็กๆขนาดประมาณ 4-5 มิลเนี่ยไอ้ซ่อมสั่นข้างเนี้ยก็คือบรรจุอยู่ข้างในไอ้กระบอกนั้นอีกทีหนึ่งนะครับ ก็ขนาดประมาณ3มิล ไอ้ซ่อมสั่นอันเนี้ยมันจะถูกใส่กระแสไฟลงไปนะครับพอถูกใส่กระแสไฟลงไปไอ้ซ่อมเนี่ยมันจะสั่น สั่นด้วยความถี่เขาบอกว่า 32,768 ครั้งต่อวินาที ทำไมต้องเป็นเลขนี้ไม่ชัวร์เหมือนกันแต่มันเป็นเลขนี้นะครับเพราะฉะนั้นหมายความว่าพอมันสั่นปุ๊บเนี่ยเราก็ทำ detector อีกตัวหนึ่งเพื่อเอาไว้รับกระแส นะครับจากการสั่นของมัน ถ้าเกิดมันสั่นครบ 32,768 วินาทีไอ้68 ครั้งเนี่ย ก็หมายความว่าอันเนี้ยก็คือ1วินาทีนั่นเอง ก็คือ36 32กิโลเฮิรตซ์ประมาณนั้นน่ะ ทีเนี้ยเราก็จะใส่กระแสไฟเข้าไปเรื่อยๆนะครับมันไม่ได้ต้องใช้กระแสไฟมากนะแล้วมันก็สั่นและไอ้ตัว detect เนี่ย มันก็จะ ทำการไปหมุนฟันเฟืองอะไรของมันอ่ะให้ได้ความถี่ที่เหมาะสม อันนี้พอ get idea เนอะ
ครับ
ครับ ทีนี้ก็ ลงสเกลลงมาเล็กลงมาอีกนะครับ ลงมาถึงในระดับควอนตัมฟิสิกส์เลย ก็คือลงมาในระดับอะตอมนะครับ เมื่อประมาณปี 1967 นะครับ ก็มีการทำ นาฬิกาที่แม่นกว่านั้นขึ้นมาอีก แม่นกว่า quartz clock ขึ้นมา ก็คือ Atomic Clock ที่เรากำลังจะพูดถึงวันนี้นั่นเองนะครับ Atomic Clock เนี่ยก็คือ แทนที่จะใช้ เป็นวัตถุนะครับ ก็ เขาไอ้พวกที่ใช้เป็นวัตถุพวกนี้เราเรียกว่า Mechanic Clock เนอะ เราก็ยุบลงมาอีกนะครับทำให้ไม่ต้องมีส่วนเคลื่อนไหวเลย ก็คือ เปลี่ยนมาใช้อะตอมนะครับ อะตอมที่เขาใช้ข้างใน Atomic Clock ส่วนใหญ่ตอนนี้เนี่ยก็จะใช้ซีเซียมนะครับ รู้จักซีเซียมป่ะ เป็นธาตุหมู่หนึ่งนะครับ
ครับอยู่ล่างซ้ายตาราง
นั่นแหละใช่ ไอ้เจ้าซีเซียมเนี่ยก็เป็นธาตุที่ค่อนข้างหนักนะครับ อยู่ หมู่ที่หนึ่งแล้วก็ ก็บอกว่าถ้าเกิดใส่ไฟเข้าไปให้ซีเซียมเนี่ยซีเซียมมันจะมีการสั่นอย่างคงที่นะครับ ที่ 9,192,631,770 ครั้งต่อวินาที เอาเป็นว่า 9,000 กว่าล้านกันละกันนะครับ แล้วก็ไม่ว่าจะซีเซียมอะไรอ่ะ มันก็จะสั่นด้วยความถี่ประมาณเนี้ยตลอดนะครับ เพราะฉะนั้นหมายความว่าถ้าเกิดเราสามารถวัดความสั่นของซีเซียมที่เท่านี้ได้เนี่ย มันก็ จะได้นาฬิกาที่แม่นยำมากๆเลย เพราะว่าความถี่มันอยู่ที่ประมาณ9กิกะเฮิรตซ์เนอะ ทีเนี้ย วิธีการทำงานของมันเนี่ยก็ อารมณ์คล้ายๆ quartz clock นั่นแหละก็คือใส่ไฟลงไป แล้วไฟ อ่ะมันก็จะ ทำให้ซีเซียมตรงนี้สั่น แล้วจากสัญญาณที่มันสั่นตรงนี้ก็คือเราก็เอาไปใช้งาน เป็นความถี่นั่นเอง แต่ประเด็นก็คือมันมีความซับซ้อนมากขึ้นมาอีก ก็คือเวลาที่ซีเซียมมันสั่นเนี่ยถ้าเกิดเราใส่ไฟเข้าไปเรื่อยๆอ่ะ มันก็จะทำให้ซีเซียมครับเสียรูปเสียคุณสมบัติไป มันก็เลยต้องมีการทำให้ซีเซียมเนี่ยมันก็เลยต้องมีการใส่ไฟเข้าไปที่ ในระดับที่เหมาะสมนะครับ อันเนี้ยก็คือเป็นความซับซ้อนของ Atomic Clock ที่เกิดขึ้นนั่นเองนะครับ จะอธิบายยังไงดี อธิบายด้วยรูปแล้วกันเห็นรูปที่ส่งไปเนอะ ครับ
ครับ
ก็ ในรูปที่ กำลังเปิดอยู่นี้นะครับก็คือ Atomic Clock 1ตัวเลยนั่นแหละนะครับ ก็คือมันจะมี เขาเรียกว่า oven เนอะ oven ก็คือ เขาเรียกว่าเป็นเตายิงอะไรอะเตายิงอนุภาคอะก็คือมันก็ยิงอนุภาคของยิงอะตอมของซีเซียมไปนะครับนี้คือข้างใน atomic clock เนอะ เขาจะยิงทีเนี้ยซีเซียมที่มันยิงออกไปเนี่ยมันจะมีอยู่2ประเภทนะครับเป็นซีเซียมที่เป็น high energy อะตอม high energy กับซีเซียมที่เป็น low energy ทีเนี้ยซีเซียมที่ยิงออกไปเนี่ยมันจะไปผ่านแม่เหล็กตัวหนึ่งนะครับ ไอ้แม่เหล็กตัวนี้เนี่ยมันจะทำให้สามารถแยกซีเซียม high energy ออกจากซีเซียม low energy ได้นะครับ พอมันผ่านแม่เหล็กปุ๊บเนี่ยพอมันแยกปุ๊บมันจะไปผ่าน chamber อันนึงนะครับก็คือเป็นเหมือนห้องที่ให้อะตอมมันวิ่งผ่านนะครับ ซึ่งไออะตอมตรงเนี้ย มันเวลาที่มันได้รับ เรียกอะไร radiation ก็คือได้รับรังสีเนอะมันจะทำให้ซีเซียม low energy เนี่ย กลายเป็นซีเซียม high energy ขึ้นมาได้ เพราะฉะนั้นแปลว่าไอ้ห้องตรงนี้มีไว้ทำให้ซีเซียม low energy กลายเป็น high energy อันนี้พอ get ไหม
ครับ
ทีเนี้ยสิ่งที่เกิดขึ้นต่อมาก็คือ พอได้ซีเซียมhigh energy มาปุ๊บอะเราเอามาเข้า แม่เหล็กอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วไอ้ซีเซียม high energy ตรงเนี้ยมันก็จะถูกเบ้ นะครับลงมาไปใส่ ตัวที่เรียกว่า detector นะครับ detector เนี่ยก็คือตัวจับอนุภาคของซีเซียมนั่นเอง แล้วก็ถ้าเกิด detector มันตรวจจับอนุภาคของซีเซียมได้เนี่ยสิ่งที่มันทำก็คือมันจะยิงกระแสไฟฟ้า เข้าไป ที่ข้างบนนะครับก็คือมันก็จะเป็น Quartz Oscillator Control Wavelength นั่นเองก็คือไอตัวที่เอาไว้ควบคุมการสั่นนะครับก็คือ มันก็คืออยู่ที่เนี่ยเมื่อไหร่ที่มันมีพลังงานมาถึงตรงนี้นะครับมันก็จะมีการ ทำให้เกิดการเรียกอะไรอ่ะเกิดการแผ่รังสีขึ้นอ่ะ โอเค ทีเนี้ยพอมันได้รับการแผ่รังสีไปถึงจุดหนึ่งนะครับมันจะเกิดสภาวะที่ เรียกอะไรอ่ะ มันได้รับพลังงานมากเกินไปแหละมันก็จะเข้าสู่รูปที่2นะครับก็คือรูปนี้ พอมันเป็นรูปนี้เนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเราต้องการให้ หยุด ไม่ต้องไปนอชให้ซีเซียมแล้วอ่ะก็คือให้หยุดให้กระแสไฟมันนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ พอมันพลังงานมันถึงจุดหนึ่งปุ๊บพอมันมากเกินไปเนี่ย ไอ้เจ้า radiation ไอ้เจ้าไอ้ chamber ตรงเนี้ยไอ้ซีเซียมที่มันวิ่งมาข้างบนเนี่ยมันจะ ไอ้ chamber ตรงเนี้ยมันจะไม่ทำงานเพื่อเพิ่มพลังงานของซีเซียมแล้วอะ ซีเซียมที่เข้า chamber เงี้ยก็จะออกมาเป็น low energy เหมือนเดิม พอมันเป็นซีเซียม low energy เนี่ยมันจะวิ่งออกอีกทางหนึ่ง พอมันวิ่งออกอีกทางนึงปุ๊บเนี่ยมันก็จะไม่วิ่งเข้า detector พอไม่วิ่งเข้า detector ปุ๊บมันก็จะไม่มี พลังงานส่งเข้าไปหาข้างบนนะครับ จนกระทั่งปล่อยไปสักพักเนี่ย ไอ้ state ของไอ้ห้อง chamber ตรงเนี้ยมันจะเริ่มเปลี่ยนแล้วก็กลับมาสู่สถานะเดิมนะครับที่ ซีเซียมมันจะถูกเปลี่ยนพลังงานจาก chamber อันเนี้ยก็เป็นกลไกเขาเรียกว่า feedback loop ที่ทำให้Atomic Clock เนี่ย สามารถ ถูก notch ด้วยกระแสไฟฟ้า อย่างถูกต้องอ่ะ เพราะถ้าเราใส่กระแสไฟฟ้าโดยที่ไม่หยุดเลยเนี่ยมันจะทำให้ซีเซียมอ่ะเสียคุณสมบัติไปเพราะฉะนั้นมันเลยต้องมีการ notch ต้องไปกระตุ้นกระแสไฟฟ้ามันอย่างถูกจังหวะนะครับแล้วก็วิธีการทำให้กระตุ้นอย่างถูกจังหวะเนี่ยก็คือใช้ไอ้ chamber ตรงนี้นั่นเอง งงไหม
อ่ะแล้วอย่างนี้เวลามันไม่หยุดเดินครับตอน เข้าสภาวะสอง
สิ่งที่เกิดขึ้นมันเป็นอย่างนี้ครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือมันจะมีสภาวะที่เวลามันเดินเร็วกว่าปกติกับสภาวะที่เวลามันเดินช้ากว่าปกติ คือความถี่มันจะมีช่วงความถี่สูงความถี่ต่ำความถี่สูงความถี่ต่ำอย่างเงี้ยผัดกันไปเรื่อยๆเวลามันจะไม่หยุดเดินครับเพียงแต่ว่าพอมันมีการลดพลังงานหรือลดการแผ่รังสีอะไรสักอย่างของมันเนี่ยนะไม่ชัวร์เหมือนกัน มันก็จะทำให้มีการเปลี่ยน สภาวะของห้อง chamber ตรงเนี้ย
ก็เวลาเราเอามาใช้ก็คือต้องแบบมันเป็นการถัวเฉลี่ยกันใช่ไหมครับเร็วกับช้ามันก็ เอามานับให้ครบ1 วินาที
ใช่ครับ
ได้อยู่ดี
ใช่ โดยเฉลี่ยแล้วมันจะออกมาที่ไอ้9,000กว่าล้านเฮิร์ตซ์ที่บอกนั่นแหละ ครับ อันเนี้ยก็คือหลักการการทำงานของ Atomic Clock นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่ต้องไปทำมันก็คือไม่ ก็แค่ทำให้โอเว่นมันทำงานเท่านั้นนะส่วนที่เหลือการจูน เรื่องกระแสไฟฟ้าที่ต้องไป จัดการกับอะตอมของซีเซียมตรงนี้ก็คือไม่ต้องไปทำอะไรมัน มันจัดการเปิดปิดสวิตช์ของมันเองโดยอัตโนมัติ อันนี้ก็ถือเป็นกลไกที่ค่อนข้างน่าสนใจในเชิงการออกแบบทางด้าน engineer นะครับว่าทำยังไงให้ สิ่งที่ เราไม่สามารถ เราต้องการจะปิดเปิดมันโดยอัตโนมัติเนี่ยเราจะวางวงจรยังไงก็คือเขาวางอย่างเงี้ยก็ทำให้แบบมันเกิดเป็น feedback loop ที่ทำงานได้ เป็นแบบไม่มีจุดสิ้นสุด โอเคนะ มีคำถามอะไรกับตรงนี้อีกไหม
อันนี้ที่ต้องทำเป็น feedback ก็เพื่อทำให้มัน เปิดปิดอัตโนมัติใช่ไหมครับ
ใช่ครับ เพราะว่า ถ้าเกิดเราทิ้งอะตอมซีเซียมไว้เฉยๆอ่ะ มันก็จะไม่มีการสั่นเกิดขึ้นถูกป่ะครับ
ครับ
พอเราใส่ไฟฟ้าเข้าไปมันก็สั่นถูกป่ะ
ครับ
แต่คำถามก็คือเราต้องใส่ไฟฟ้าไปเมื่อไหร่บ้างไง
อืม
วงจรเนี้ยก็คือช่วยทำให้ เราใส่ไฟฟ้าไปในซีเซียมได้อย่างถูกจังหวะ
ครับ
โอเค เดี๋ยวมีคำถามไหม
ก็คือมัน อันนี้มันก็ไม่คือสมมุติว่ากลับไปเทียบกับ นาฬิกาแบบเพนดูลัม ก็คืออันนี้มันก็ไม่ต้องทำการแบบว่า ยังไงอ่ะคือพลังงานมันไหลไปตลอดใช่ไหม
จริงๆมันก็ไม่ได้ไหลไปตลอดนะครับ จริงๆมันก็ต้องอาศัยพลังงานจากภายนอกเข้ามาเพื่อขับซีเซียมเข้าไปใน chamber อยู่ดีนะ แต่เพียงแต่ว่าจังหวะการที่ไปน็อตซีเซียมเนี่ยมันมี จังหวะของมันอย่างถูกต้องอ่ะ จริงๆไอ้จังหวะการปิดปิดเปิดเปิดอะตอมตรงเนี้ย ทำให้มันเป็น high เป็น low อะไรพวกเนี้ย ก็ไม่ได้ต่างอะไรจากการ ไม่ได้ต่างอะไรจากการที่ pendulum มันวิ่งเลยนะ จริงก็คล้ายๆกันนะครับ ก็ไม่ตรงเท่าไหร่นะ
อ่าแล้วมันดีกว่าไงอ่ะ
ความแม่นยำมันสูงกว่าไง pendulum มัน ทีละวินาทีใช่ป่ะล่ะ แต่นี้มันคือ 9,000 กว่าล้านครั้งต่อวินาทีอ่ะ เพราะฉะนั้นความแม่นยำมันสูงกว่ามาก แล้วก็มันไม่มีส่วนที่เป็น mechanic ก็คือมันเป็นอะตอมวิ่งอย่างเดียวเลย
ก็คือมันวัดละเอียดกว่าหรอ
ใช่ โอเค
แล้วก็อย่างเพนดูลัมอะครับถ้าไปตั้งคนละที่กันมัน ก็เดินคนละแบบแล้วครับหรือวางเอียงนิดหนึ่งพื้นบ้านเอียงก็ไปแล้ว นี่ มันมีแรงโน้มถ่วงเข้ามาเกี่ยวด้วย
ถ้าเข้าใจไม่ผิดก็คือไอ ไอ้ที่เราคุยกันถึงเนี่ยก็คือAtomic Clock เนี่ย มันจะต้องทำงานบนสภาวะสุญญากาศด้วยหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันนะ ครับ ก็คือมันจะต้องมีความแบบว่า อยู่ใน เขาเรียกอะไรวะ vacuum chamber นะครับ ทีเนี้ย เขา คำถามก็คือ Atomic Clock มันแม่นยำขนาดไหนนะครับ เขาบอกว่าAtomic Clock เนี่ย จะ ความแม่นยำเนี่ยจะเสียไปประมาณ1วินาที เมื่อผ่านไป138ล้านปีนะครับ138ล้านปีเสียไป1วินาทีนะครับอันนี้ก็คือความแม่นยำของ Atomic Clock ส่วนตอนนี้ก็มีการพัฒนาขึ้นมาอีกนะครับก็อาจจะเป็นอนาคตเนอะที่จะทำให้ Atomic Clock มันแม่นกว่านี้โดยเปลี่ยนจากซีเซียมเนี่ยมาใช้สตรอนเทียมแทน ซึ่ง ซีเซียมก็จะมีเป็นธาตุโมหนึ่งนะครับซึ่งมัน มีอะตอมตัวนอก มีอิเล็กตรอนข้างนอก1ตัวใช่ป่ะแต่ถ้าเกิดสตรอนเทียมเนี่ยมันมี อะตอมมันมีอิเล็กตรอนชั้นนอก2ตัวก็จะมีความเสถียรมากกว่า แต่ว่าเหมือนมันจะมี challenge อะไรบางอย่างที่จะทำให้ไม่สามารถ ทำได้แม่นยำมากนักนะครับ ไม่สามารถทำให้มัน stable ได้ง่าย แต่ก็มีนาฬิกาที่เกิดจากสตรอนเทียมขึ้นมาแล้วอยู่ที่ เรียกอะไรนะ Colorado Boulder University นะครับที่อเมริกาอยู่ตรงกลางอเมริกามีการวิจัยเรื่อง Atomic Clock ตรงนี้กันอยู่ ก็เป็นนาฬิกา ที่แม่นยำที่สุดในโลกที่มีอยู่ตอนนี้ ก็มีความ เขาบอกว่า1วินาทีนี่ จะพลาดได้นี่ก็คือแบบ เป็นแบบระดับพันล้านปีอ่ะ ก็คือแม่นยำขึ้นไปอีกหลายสิบเท่าตัวนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้การทำงานของ Atomic Clock ก็ น่าจะ พอเห็นภาพว่าตกลงก็คือมันใช้หลักการทำงานของ การวัดความสั่นของ อะตอมของซีเซียมหรือพวกอะตอมของธาตุต่างๆนั่นเองนะครับ มีอะไร มีคำถาม มีอะไรอยากจะเสริมบ้างไหมครับ
อย่างนาฬิกาที่มันอยู่ในอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์อะครับพวกโทรศัพท์คอมพิวเตอร์เนี่ย
อืม อืม
มันใช้ ควอตหรือว่ามันไปอัปเดตเวลาจากเซิร์ฟเวอร์อย่างเดียวเลยครับ
เออ มันจะใช้ควอตกันครับส่วนใหญ่
อืม
แล้วก็ไอ้เรื่องอัปเดตเวลาจากเซิร์ฟเวอร์นี่เป็นคนละเรื่องกันนะเรื่องอัปเดตเวลาจากเซิร์ฟเวอร์เป็นเรื่องของซอฟต์แวร์ นะครับ แต่ว่าไอ้ตัวที่คอยนับ tick ทั้งหลายเนี่ยตัวคอยนับเวลาก็คือใช้ควอต ค่อนข้างเชื่อว่าถ้าไปเปิดเมนบอร์ดดูก็จะเห็น ไอ้ทรงกระบอกหนึ่งอันเนี่ยอยู่สักที่หนึ่งข้างบนเมนบอร์ด นั่นก็คือตัวนับเวลานั่นเอง โอเคมีคำถามไหมครับ
ไม่มีแล้วครับ
งั้นก็ประมาณนี้ละกันนะครับวันนี้ ก็เดี๋ยวกลับมาเจอกันสัปดาห์หน้านะครับส่วนวันนี้เราสามคนก็จากกันไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนโอเคครับสวัสดีครับ
นี่ครับ